HalfThai Irish.
HalfThai Irish.
HalfThai Irish.
I Irish. <laughs> Yeah.
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ HalfThai Irish กันทุกๆเช้านะคะ ในเวลา เจ็ดโมงเช้าแบบนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ น้องอเล็กซ์อยากจะทำรายการเกี่ยวกับผัก เดี๋ยวมาดูน้องทำรายการกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
Oh man. Mm.
สีฟ้านะ สมูทตี้ เอาลูกกินดีๆ เอาอะไรนะ เดี๋ยวไม่เอาหลอดให้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้
อะไรกันเลยอะไรจะบอกเป็นชั่วโมงแบบนี้แล้วก็อะไรอะไรจะจะพูดเป็นชั่วโมงกับ
สวัสดีครับ
มามีสวัสดีค่ะวันนี้อะไรอะไรจะพูดเกี่ยวกับผักให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ
อันนี้คือ
Carrot.
อ่าแครอท
ไม่
แครอทมีวิตามินไหม
มี
วิตามินอะไร
วิตามินซี
วิตามินซีเก่งมาก What is it?
Broccoli.
บรอกโคลี บรอกโคลีมีประโยชน์ไหม
บรอกโคลีประโยชน์ต่อมะนาว
มะนาว
Lemon.
อือหือ มะนาวมีวิตามินไหม
ซี
ใช่ มะนาวมีวิตามินซี รสชาติของมะนาวเป็นยังไงครับ
เปรี้ยว
เปรี้ยว แล้วทีนี้หนูเอาใส่อะไรครับ
ใส่สมูทตี้
ใส่สมูทตี้อร่อยเลยใช่ไหม โอเค อ่ะต่อไปผักอะไรเอ่ย
นี่อะไรครับ Tomato.
เจอมาเจอภาษาไทยเรียกว่า เสีย
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ มีวิตามินซี แล้วก็มีอะไรเอ่ย เบต้าแคโรทีน มี antioxidant ทำให้หนูผิวเป็นยังไงลูก ผิวกินแล้วผิวเป็นไงครับ ผิวสวย บำรุงผิวพรรณนะ ทำให้เราไม่แก่ง่ายใช่ไหมครับ
อือฮะ
อืม อ่ะเอาต่อไปอะไรคะอันนี้คืออะไร baby corn ใช่ไหม
ใช่
เขาเรียกอะไรลูกภาษาไทยเรียกอะไร
ข้าวโพดอ่อน
ใช่ข้าวโพดอ่อนเป็นยังไงอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยพี่อเล็กชอบไหม
ชอบ
หนูทำหนูชอบหม่ามีทำผัดข้าวโพดใช่ไหมลูก
ใช่
ผัดข้าวโพดอ่อนอร่อยเลยมีประโยชน์ต่อร่างกายใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคต่อไปอะไรเอ่ยว้าวอัน้นี้คือ
โอ
kale
เค
kale เป็นเหมือนผักคะน้าเมืองไทยบ้านเรานี่เป็นเหมือนผักคะน้าเมืองไทยบ้านเรา
เรีย
แต่ใบมันจะเป็นยังไงลูกมันจะไม่นิ่มๆอ่อนๆนะมันจะหยาบๆมีไฟเบอร์สูง
ใช่
ดีต่อเม็ดเลือด
อีดอก
ทำให้ ใช่ทำให้เม็ดเลือดแดงของเราทำงานได้ดี
เ
อ่ะต่อไปอะไรครับหมดหรือยังเอ่ย
ยัง
ยังยังมีอะไรเอ่ย
ปะ
หรือว่า spring onion ใช่ไหม
อือฮึ
spring onion ภาษาไทยเรียกอะไรลูกภาษาไทยเรียกอะไรหอม
ต้นหอม
ใช่ ต้นหอมกินแล้วเป็นไงครับ บำรุงที่ไหนบำรุงที่ไหน บำรุงที่ หัวใจ แล้วใครเป็นหวัดก็กินแล้วก็จะช่วยให้ คลายหวัดไม่เป็นหวัดนานใช่ไหมครับลูก
อ่าฮะ
ทำให้สุขสุขภาพแข็งแรง อ่าต่อไปอะไรครับ
ดู ดูดูดู
อะไรเอ่ยถั่วลันเต้าเรียกอะไรลูก พี
พี่
มันอยู่ในตู้เย็นของเรานานเกินไปมันเลยเหี่ยวใช่ไหม
ใช่
<laughs> กินแล้วก็ดีต่อสุขภาพมีวิตามินสูงไหนพูดซิมีวิตามินสูง
ไม่ใช่แดนซูม
<laughs> มีวิตามินสูง ตอบหมดหรือยัง
หมดแล้วแครอท
แครอทกินแล้วเป็นยังไง
Sweet.
อร่อยรสชาติหวานหวานใช่ไหมครับลูก หวานหวา
And it and it go to my heart.
น อ๋อกินแล้วดีต่อหัวใจเหมือนกันใช่ไหมครับลูก
Uh-huh.
ใช่ แล้วก็แครอทก็มีเบต้าแคโรทีนสูงถ้ากินแล้วเป็นยังไงลูกผิวพรรณจะเป็นไงครับ ผิวพรรณดีมากใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ ทีนี้หนูพูดถึงเรื่อง vegetable จบแล้วเอาใส่ในกล่องไว้เลยครับ
ใช่ดีดีดี
ครับบอกทุกคนสิบอกว่านี่พูด
ดูฮะ
อ่ะ
อเล็กซ์พูด vegetable เสร็จแล้วอเล็กจะลาไปก่อนเจอกันเจอกันใหม่พรุ่งนี้
อ่า
เวลา
เจ็ด
เจ็ดโมงเช้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะก็จบแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องอเล็กซ์นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องผักนะคะ ก็ยังไงขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการของ HalfThai Irish มาโดยตลอด และกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ในเวลาเดิมนะคะเจ็ดโมงเช้าสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายสิลูก
บ๊ายบาย